ว่าที่พันตรีพิสิทธิ์กลิ่นจันทร์ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนวัดโคปูนค่ะ ขณะนี้นะคะกองลูกเสือผสมนะคะกำลังเดินตามท่านประธานในพิธีค่ะ ต่อจากกองลูกเสือผสมนะคะก็จะเป็นกองพันที่1ค่ะ ซึ่งผู้บังคับกองพันที่1ค่ะว่าที่พันตรีพิสิทธิ์กลิ่นจันทร์ผู้อำนวยการ
กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ลูกเสือจังหวัดสิงห์บุรี ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารีและผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนตรนารี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี 2567 ซึ่งนับเป็นวันสำคัญยิ่งวันหนึ่งของเหล่าลูกเสือ เนตรนารี ตามที่หัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดสิงห์บุรีได้กล่าวรายงานให้ทราบแล้ว ผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารี ลูกเสือเนตรนารีและผู้มีเกียรติทุกท่าน สภาพสังคมปัจจุบันสื่อสังคมต่างๆมี
ภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นมา กิจการลูกเสือได้แพร่หลายและเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับ คณะลูกเสือแห่งชาติจึงได้ถือเอาวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนตรนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2567 ของจังหวัดสิงห์บุรีในวันนี้ ด้วยในวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2454 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงก่อตั้งกิจการลูกเสือขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เนื่องด้วยทรงมีพระราชประสงค์อันที่จะนำวิชาการและความรู้จากกระบวนการลูกเสือมาฝึกอบรมเยาวชนของชาติให้เป็น
125 นาย บัดนี้พร้อมแล้วเรียนเชิญท่านประธานในพิธีให้เกียรติตรวจพลสวนสนามครับ ลูกเสือ ความเคารพประธานในพิธี
กองเกียรติยศนะครับนาย พงศธรศรีวัฒนานุพันธ์นะครับนายวัชรพล เอื้อประเสริฐนะครับ
ลูกเสือ เรียบเอา ตามระเบียบพัด
คำปฏิญาณ และสวนสนามขึ้น โดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือเนตรนารี จากสถานศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการในจังหวัดสิงห์บุรี รวมจำนวนทั้งสิ้น 1,500 คนเข้าร่วมพิธี ส่งผลให้การจัดงานในวันนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีและเรียบร้อยราบรื่นวราดิศร อ่อนนุช รองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดสิงห์บุรี กระผมนายวิทยา ยังสุข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดสิงห์บุรี ในนามของคณะกรรมการ